ที่เคารพดิฉันคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธุ์ พรรคไทยสร้างไทย ดิฉันอยากจะให้ มีความชัดเจนเพื่อไม่ให้มีปัญหาหลังจากการลงคะแนน อยากให้ท่านประธานได้กรุณาวินิจฉัย นะคะ อย่างชัดเจนว่าตกลง ประการที่หนึ่ง เราจะเขียนชื่ออย่างเดียวใช่ไหม แล้วก็ถ้า มีการสะกดผิดพลาดบ้าง แต่อ่านออกว่าเป็นชื่อท่านใด จะอนุโลมให้ใช่ไหมนี่คือประการที่สอง ประการที่สามนะคะ การ ลงชื่อ ให้ชัดเจนว่า เราจะไปลงชื่อที่ คูหาด้านหน้า ไม่ใช่เขียนจากที่นี่นะคะไปลงชื่อที่คูหาด้านหน้าเพราะเป็นการ ลงคะแนนลับขอให้ท่านประธานได้โปรดวินิจฉัยเพื่อให้เกิดความชัดเจนและจะไม่มีข้อโต้เถียง หลังจากการลงคะแนนค่ะขอบคุณค่ะ
ท่านประธานครับ ท่านประธานครับกับผมนายอัครเดช วงศ์พิทักษ์โรจน์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดราชบุรีพรรครวมไทยสร้างชาติท่านประธานครับมีข้อบังคับข้อที่84ครับได้กำหนดไว้ว่าการออกเสียงลงคะแนนลับมีวิธีปฏิบัติดังนี้ครับ ข้อ 84 วงเล็บ 2 ใช้บัตรออกเสียงลงคะแนนโดยการเขียนเครื่องหมายกากบาทลงในช่องทำเครื่องหมายตามประเด็นที่จะออกเสียงฉะนั้นผมขออนุญาตท่านประธานครับให้ใช้ข้อบังคับข้อที่ 84 วงเล็บ 2 ครับให้กากบาทครับท่านประธานไม่อยากให้มีการเขียนชื่อครับเพราะว่า เมื่อสมัยประชุมที่แล้วเนี่ยนะครับก็มีปัญหาครับการเขียนชื่อนะครับมีนามสกุลผิดนะครับท่านสุประชัยโพสุท่านสุประชัยใจสมุทรเพื่อนสมาชิกคงจำได้ก็มีปัญหาประเด็นนี้ฉะนั้นผมอยากให้ใช้ข้อบังคับข้อที่ 84 วงเล็บ 2 ครับด้วยการกากบาทแล้วก็กำหนดหมายเลขลงไปครับขอบคุณท่านประธานครับ